เรียบร้อยแล้ว
พอกันเล่นได้พอกัน
วันหลังมึง
กดไลค์ปุ๊บจะทันหมุนกล้องเลยนะครับยิงไปแล้วนะครับ
จำได้ที่เวลาเอาของมาไปให้ให้มันวิ่งไป ตัวไอ้หมูก็โง่อยู่ไปเลย ไอ้ปอกแขนไปให้ใครไว้อะ
มันไม่ได้ให้ใครไว้เลยโบเก็บไว้ มันไม่ยอมมาให้ผมอ่ะ
เฮ้ย วันหลังตัวหลักมันจะไปทำไมอ่ะ มันก็อยู่ดิให้คนอื่นเขาไปดิ
แต่ไม่ใช่เหี้ยนั่นโดนโดนไปลูกนะ ไอ้ฟอร์ดเห็นไหมได้ดูไหม สาขาต่าง
ต้องดู
ผมกลัวดำตอนนี้ทันไหม
ง่ายๆดิ
อืมผ่านแล้วนะ
กลัวดำตอนนี้ทันไหม
นี่เดี๋ยวเขาจะจะขาวไหวไหมอ่ะ
โอ้ดำ
เออ
ผมว่าผมต้องงดตัดสินเป็นปีครับกว่าจะกลับมาขาว
เออ
ก็คือ
จะอยู่แล้ว
ได้เลยดิ
ต้องครีมกันแดดยี่ห้อดีๆ
แล้วเป็นครูอย่าง
คุ้มเมื่อไม่รู้
ตอนนี้เป็นครูอัตราจ้าง
มันจุป่ะ
ยัง
ครีมกันแดดพวกขวดละพันกว่า
บรรจุติด
มึง
บาทอ่ะ
แล้วอาจารย์แต่ว่ายังเรียกไม่ถึงครับ
ใจดำใช่ปะพวกมึง
ไม่ให้วะ แล้วแกมันจุได้ฮะ
มึงใจดำใช่ปะ
มีชื่อไหม
มีชื่อครับแต่ว่าเขายังเรียกไม่ถึงครับ
โอ้แดดอะไรก็ไม่รู้
เล่นแมตช์รอบต่อไปเลยก็ได้
ตัวดำไม่เป็นไรหน้าอย่าดำพอ
อืม
ไม่ไม่ได้ไปใจดำนะ
โอ้อาจารย์จะว่าเฮ้ยอาจารย์ดู
ก็ใส่แขนยาวดิใส่แขนยาว
เฮ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรของที่กบค
อาจารย์ไก่ครับ
เฮ้ย คนแก่
ไม่แก
ตาอะไรนะ
ย่ายแก
อาจารย์ทำนู้นเหรอครับ
เอออยู่ปะ
ยังยังอยู่เห็นแกป่วยมั้งครับช่วงนี้
ไม่ป่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
แต่แกก็เสียไปแล้วครับ
แกเสียเนี่ยแต่ลูกก็เสียเมียแกก็ แล้วลูกชายแก
สอนอยู่อนุบาลครับ
เหรออยู่โรงพยาบาลเมืองใหม่อ่ะ
ใช่ อนุบาลอนุบาลเนี่ยครับอนุบาลคอนยกเนี่ยครับในเมือง
มายกอ่ะ ตอนนี้เราคอใครทำบอล
น่าจะเป็นจันไก่อยู่ครับ
ไก่ทำเหรอ
ทรงเดิมอาจารย์
ลูกเดิมไอ้เหี้ย แล้วมันก็ไม่
มึงจะเล่นยากทำไมเนี่ยตัวนี้มันต้องตบบา
มันก็พูดว่าว่ามันไม่ได้นะ
เนาะ
เพราะว่าเด็กมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
มันมันเอาจริงจังมันก็ไปเอากับมัน
ไม่อาจารย์คือมันอยู่ที่การปกครองเด็กด้วยอาจารย์
ใช่ใช่
คือปกครองไม่ดีมาแต่แรกมันก็มันก็อย่างนั้นอ่ะ
ลักษณะลักษณะเด็กมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับแล้วเราก็แล้วอย่าง
ถ้าเริ่มต้นกีฬาตอนแรกเนาะ
ก็ถ้าเหมือนอาจารย์อ่ะคืออาจารย์
เออ
อาจารย์เข้ามาทำแรกๆอาจารย์ตั้งกฎเกณฑ์ระเบียบไว้เลย
มันเป็นอย่างนี้
เดิน
ก็คือถ้าเด็กไม่ได้ก็จบแต่นี่คือ
เริ่ม พอมาเอาที่หลังมันไม่ให้แล้ว
ไอ้เหี้ยมีสี่ตัวนะ
ใช่ครับแต่มาปรับทีหลังเป็นไปไม่ได้
เดินไปดิ
เต้นเล่นยากเลย
เหี้ยเดินยาก
เต้นยากเว้ยเต้น
ง่ายๆโบ ยิงเมื่อกี้
ไอ้เกกูเหี้ย
โอ้ยที่สองสอง
กระดอเอ้ย เต้นเว้ยมึงไม่ต้องมูมากก็ได้สร้างเกมไปก่อนดิ
ไม่ได้เซตมา
กว้างเล่นกว้างเลยใส่
เดิน
บอกผิดคนไว้ บอกผิดคนตอนนี้ ลืมลืมกูลืมไปว่า
ยิงใกล้ๆอ่ะ
ลืมไปว่าอีเบอร์สี่ยิงแม่งข้ามคาลูกๆเลย แต่ว่ามันต้องปรับทำเยอะบอลเลยมันต้องปรับในกล้าแต่ยานี้ต้องได้
เห็นว่าเข้ากรอบได้เลยยิง
ลิเกมา
ไม่เสีย
เพิ่ม
กูรำอย่างเดียวเลยรำแม่งก่อน
ไป
แต่งก่อนแต่งก่อน
ลงไปตู้คานลงเรียบร้อย
ไอ้หมูคอยเชฟไอ้นั่นนะสองคนไปไประหว่างไอ้ไอ้นี่กับไอ้เติ้ลเป็นคู่เลย
เติ้ล
แล้วดึงบอลลงมาล่าง
เอาดีขึ้นไป
เสื้อส้ม
องครักษ์
นั่นคือบูลด็อก
ระยะเนี้ยระยะเนี้ยระยะนอกกรอบ
บูลด็อก
เออ
ไอ้หมูกูว่าตบเบอร์สิบ ไอ้ตบเบอร์สาม
ถ้าข้ามเจอบูลด็อก
เล่นเลย ดียิงสองลูกนะ
วิ่งไปเลยวิ่ง
ว่าใส่
โอ้
ว่าใส่ชื่อผิด
เบอร์สาม
บ้านใคร
ดียิงสองลูกนะ
เติ้ล ไม่ได้พลิกไปที่อื่นดิเล่นแคบมันเล่นกว้างดิ เคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อยบอลอ่ะ
เป็นบอลที่เด็ดอะระยะนั้นแหละ
อันนี้พี่บอก
เชื่อ
เอาโค้ชลงไปเล่นเลยโค้ชลงไปเล่นเลย
ผมเหรอครับ
อ่าไม่โค้ชโค้ชนะ ไปเปลี่ยนเสื้อลงไปเล่นเลย
ตัวแก
อ่า
สมมติที่ไปโค้ชพูดถึงนะครับ
อ่าลงไปเตะเปลี่ยนชุดลงไปเตะเลย
เชี่ยแล้วใครเอาจักรยานมา
เปลี่ยนชุดลงไปเตะเลย
ไอ้เบ๊กมึงสลับคู่กับจักรยานนี่
วิ่งไปก็ล้มอ่ะอายเขา
ไม่เราเลี้ยงอ่ะเขาปล่อยหมดแล้วนะ
ปล่อยหมดแล้วเขาเขาไม่ทำเราหรอกไง
คือเข้าแน่นอน
เฮ้ยเซตไหนเฮ้ยเดิน
เบ๊กสั่งพี่เขาหน่อยดิเอ็งเห็นนะ
เสียง
เสียงหน่อย อย่ากลัวดิ
แต่คนน้าจุ๋ยพูดถึงคนยกก็ไม่ค่อยจัดบอลหญิงเท่าไหร่นะ
ไม่จัดเลยไม่จัด
เดี๋ยวไว้ก่อนพี่
มี
วันทู
ทุ่งไม่เคล็ดนะถึงถึงคึกคักไงเพราะว่ามันบอลหญิง
แล้วก็มีทุ่งไม้เคสที่เผาไปที่นี่ครับที่จัด แถวนี้ไม่ค่อยเป็น
ไม่มี
เดี๋ยวขวาเว้ยเร็วขวาเว้ย
ที่ประจีนก็ยังมีจัดนะที่นครนายกไม่เอาเลย
ก็จะแบบแบบพวกแบบ
หน้าหน้ามันทำไม่ได้เปลี่ยนหน้า
จัดเล็กๆก็ได้จัดเป็นสี่เศร้าก็ได้เออคือเหน็บไปกับบอลอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเหน็บกับบอลที่เขาจัดว่าไอ้วันเดวันเดียวจบอ่ะเหน็บไปก็ได้แหม
ไปเลย
ประตูด้วย
ได้ไม่ดิ
มันเหมือนเป็นคู่ขั้นได้
เออเป็นคู่ขั้นระหว่างไอ้อ่ารอบรองอ่ะรอบรองกับรอบชิงก็ได้เป็นพิเป็นพิเศษก็ได้สองทีมไป
อือ
ให้น้องผู้หญิงไม่ได้เตะบอลกันบ้าง
เด็กแต่งได้เว้ยแต่งหน่อยแต่งหน่อย
แต่นี่ไปเชิญ วี ไอ พี อะไรมาก็เอาบอลหญิงมาเตะกันก็แปลกดีผมก็ไม่เข้าใจว่านะ
ไม่แต่ทีมคนยกเราตอบรับเยอะ
เรียกอะไรครับ
ไม่แน่ใจแต่มสวเขามีอยู่แล้วไงแน่ๆมสวเขามีบอลหญิงอยู่
เราได้แล้วเราลูกได้
ก็ตอนที่ไอ้ สวนหลวงอะก็เคยมาเตะกับแต่กับผู้บริหารนะ
ประมาณเลยโบยเอามา
จริงๆผมใช้ได้นะก็อย่างเงี้ยเอามาเป็นขั้นไงระหว่างคู่ชิงเงี้ย
เอ้าแล้วไปมา
ไปมา
ทำไปเรื่อยๆก่อนนะให้แบบให้มันปลุกกระแสนิดนึง
ว่าผู้หญิงบ้านเราคนยก
ก็มีมีอยู่มีอยากเล่นอยู่ คือมันไม่ต้องซีเรียสหรอกบอลมันแพ้มันชนะมันก็เหมือนสนุกสนานนะเนาะ เป็นเยาวชนเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดิวดิวดิว
ไอ้นี่โมโหเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ภูมิเลย
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เขายืดไป เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เออถอยดิ
เฮ้ยประตู
ไอ้เบสเช็คคานให้ดูด้วยดิเบส
ไอ้ยับ
โดดเช็คคานให้
มึงไม่มีปากเสียเดี๋ยวเดี๋ยวนกหวีด
ถอยเข้าไปในประตู
เฮ้ยเดี๋ยวหลังตียิงปากเลย
อย่าตื่น
เฮ้ย
บอลน้ำสองสามเมตร
เฮ้ยเชียร์ดิ
เอา ฉลาดเวอร์สาม เฮ้ยไอ้นี่แม่งฉลาดเวอร์สิบสามว่ะ
มีสติกันหน่อยดิ
เก็บไว้แมตช์สำคัญเดี๋ยวเวอร์สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไอ้
แมตช์ที่
ไอ้โบดีกว่า ไอ้นี่อยู่ตั้งใจไอ้โบออก ให้บูไอ้บดไปเล่นต่อต่อต่อเลย เนี่ยดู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 
คุณดูดิ
เฮ้ย
ข้ามแต่อยู่ไหน
ดูปากเลย
บอลเลยผ่า
กุมละ
หกปอ ห้ากุมภา
ซองเท่าไหร่นะ พูดสิละ
โอ้ เตะหกกุมภา หกโมงเย็น
แทนนะ แทนไอ้
เตะหกโมงเย็นหกกุมภา
บดเลยโบเลย
เตะขี้เกียจเตะหกโมงเย็น
เจอพิชยาบัณฑิต เปิดไฟเต้นเปิดไฟเล่นบ้าง
บอลเราอ่ะเตะเตะ
เตะไหนสามสูงไหน มีไฟเออ
เฉลิมพระเกียรติของหกจาหนำหนึ่ง
แล้วหนึ่งแม่ไฟไฟยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีก
ก็ไม่มันเขียนมันเขียนวันที่หกสิบแปดนาฬิกา
ไฟมันเห็นเล่นยิงกัน
แข่งจะสิบบ่ายสองสี่โมงสิบแปด วันละสี่ห้าคู่
มันมันไฟ น้ำไอ้ไอ้หกหกอ่ะเปิดสองแผงก็ก็สว่างหมดแล้ว
เตะหกกับ
ไฟมันส่งกันลักมันเปิดอย่างนี้ก็สว่างหมดแล้ว
เดี๋ยววันที่หกก่อนนะ
ห้าแล้วห้าศูนย์
หกโมงเย็น ไอ้ดอลลาร์มองไม่เห็นแน่ ยืดเลย
ห้าศูนย์
เอาชุดสองเฮ้ย
ขอโทษทีครับเมื่อกี้ลืมเกียร์สกอร์ห้าศูนย์นะครับตอนนี้
ท้ายหมูแม่งเลย
ไอ้นี่ชุดบด เอาดูใครไปเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เห็น ชุดบดแล้วก็หมูเป้า หมูเป้า ไอ้ การตัว
นะ
การตัวหนึ่งไปเล่น เล่นหน้า
เมื่อกี้เหลือที่เล่นได้ที่เปลี่ยนลงหมดแล้วก็เหลือคนเดียว
คนที่ว่าคู่ไอ้นี่ว่าลูก
บอยบอลเรื่องกลาง หน้ามา
เบสเบสให้เสียหน่อยเบสไอ้ ลูกโดดเนี้ยมันก็ไอ้ต้องโดดมาแล้วก็โดด
หาวิ่งขวามาตัว หาวิ่งซ้ายมาตัว
ไอ้นี่ว่า
เฮ้ยพี่ครบแล้วนี่ ไอ้ตังมา
เอามาเลย เอามาเล่นเลย เล่นหลายสามตัวก็ได้วะ มันหลุด โดนตกมาคนละสามที
ตังเล่นทางขวา
เสียงแบบเงียบจากสนามเลย
ตังเล่นเล่นสิบสี่ ไอ้หมู
เฮ้ย
เสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออมึงสวดมนต์ดิ เดี๋ยวไอ้ ฟังฟังดูกันนะ แม่ฟอร์ด เสียลูกสาม
อย่าลงเลยนะ
ลูกแรกลูก
อย่าลงเลยเต็มตัวให้เรียบร้อยหนักพวงกับแข้งใส่
ลูกแรกยังว่ายากเลย
ลูกสามลูกสาม
ลูกสาม ไอ้มีลูกมันมีเรื่องคะแนนต้องการสามลูกแรกลูกแรกลูกแรกเยอะกว่า อันนี้
ไอ้ลูกไอ้ลูกร้อยลูกตกอะไม่น่าลูกไม่น่าเสียเลยบอลไม่มีอะไรเลย
ไอ้คะแนนเท่ากับสองสองบวกเข้ากันอันนี้มันเปลี่ยนมันมีสองไอ้เราก็ได้ได้สองแต้มสีส้ม
ได้เสียดีกว่า
สองแต้มเพราะชนะไปได้สองลูก
เราลูกได้เสียดีกว่า
ไม่เราที่หนึ่งเนี่ย
แต่ว่าบวก
อาศัยดวงเลย
ได้มาลูกลงเยอะ ลูกเสีย
ไม่
ใช่ไอ้
สิบลูก
อาศัยดวงคนคนบางอาศัยดวง พี่บางดวง
พี่บางจะมาดวงอยู่แล้ว
วันนี้วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเมีย
นี่สีดวง
นี่ที่ดวง
ดวงใจในฝัน
นี่ที่ดวง
เลยไปก็ไอ้หาไปที่อ่านกันโดยนะ
เฮ้ยเฉยเฮ้ย
หาไปที่ไม่ร้องไห้
อย่าไปเรียกชื่อจริง
กูปวดหัวแล้วเราก็ร้องไห้ไหนไหลร้องไห้เดี๋ยวประตูร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
จะร้องไห้
ใช่ตอนนั้น
วันแย่
มันมองอะไรก่อนตื่นเต้นนะ
ปสี่
สนามนี้ก็ยังมีไลน์แมนช่วยไง
สี่ห้า
ยังโอเคไง
ปีนะมันเก่าปี
แต่รอบจริงๆกันนะตื่นรอบสี่น่าจะต้องใช้สอง
ยังไงมันก่อนแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
มันมันมันยืนไม่สาม
อุ้ยเสียงอะไร
พอกันเลย สมองพอกัน
ไป ลบจบ
เรียบ
ยิงดีไหวกล้าเยอะ
หมงครับ
ยิงดีกูพูดถึงเรื่องยิง กูไม่ได้บอกเลยว่าหม่งดีกว่าเยอะบอกว่ายิงดีกว่าเยอะ
ไอ้บอสบอส
กูพูดหม่งตอนไหน
ไม่ได้บอกเพื่อนเซตไป
มึง
ไม่ไม่ไม่ต้องเน้นทำหรอก
ลูกนี้ไอ้กล้า
ปิ้นเยอะเกิน
ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ส่องสักลูกไอ้เหี้ยนี่ส่องโคตรเยอะ
ปิ้น เตะทิ้งสองสองสองแมตช์แล้ว เตะทิ้งสองแมตช์แล้ว
ไม่มีอะไรให้ใส่แล้ว
โอ้โห
ลืมใส่ ไม่มีใครให้ใส่แล้ว
ไอ้ดีนะลูกนี้เขาได้
ตุนไปไปไป ไปดู ตุ้นเลยตุนตุนมันไอ้ตุ้นเดินนะ ไอ้แรกมันเฉยไปเฮ้ยเป็นเป็นไหลออกไอเจเข้า สุดแรกไอเจไหลไอเจได้ไหล
เอ้าเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลับเข้าไป มันไม่มีเสียงเลย
ไอ้ตั้งน้ำมันขับจบอยู่การใจเย็น
เฮ้ยมาไกลเลยเว้ยเฮ้ยถ้ากลับมาแพ้กลับบ้าน กูลงแม่งเลยไอ้เนี่ยไอ้น้ำตกเนี่ย เออบอกแล้วตกอ่ะ โบ๊ทมาไกล เดี๋ยวคุณไปเที่ยวหาป่ะ
รุ่นสิบหกเนี่ย
ลูกชายเป็นรุ่นไหนอ่ะ เออมันก็เจอหน้า ไปหล่อพ่อมัน
ได้จริงอ่ะพี่
เออพ่อมันพ่อบอกลูกหล่อพ่อ นี่สมัยเล่นบอลเป็นเป็น คิวเลยนะ
ถ้าลูกนั้นเทียบก้าวผมไม่เข้า
ผมอยู่คนละสโมสรโลกตำรวจ
ติดตัวแม่งเลย
บางอยู่ทหารอากาศ
ตำรวจทหารอากาศเป็นผู้ร้ายก็มีนะ
โบ๊ทอย่าลื่นนะโบ๊ท ไม่ ไอ้โบ๊ทไม่มีใครอยู่กับแม่งเลย คนเดียวแบบไม่ต้องกระโดดอ่ะก็หลอกหลอกงงเลยเออมันมันไม่ต้องกระโดดมันไม่ต้องเตะ
กูดึงตัวไม่หนีหรอกหนีต่างหนีไปดีมาคู่แล้วคู่แต่คนต่างหนีไอ้หนีอะไร
หนีกลับไป
ไม่เอาแล้วหนีกลับเลย
ช้าช้าแล้ว
เปิดสวยไม่ทันเลย
ขาดประตูประตู
แล้วไม่พูดถึงคนหนังเลยเฮ้ยคนหล่อก็หล่อ
ดูแนวประตูสิบสี่ปีมาเล่น
ดิวอย่าดิว
ประตูมาเลย แบบแอปอ่ะ แอปอ่ะ
เรียนไอ้ต้นมันไม่ให้บอล
บางคนก็บอก
หนีไป
เก๋วันนี้มาคัดปี
มึงไปรอจังหวะที่อะไรก็โดนเตะได้
มันไปสองปีแล้วมันไม่ได้เลย
เออ
วางวางวาง
ครับ
ก็อะไรวะ
ข้างในเอาฝั่งนี้อยู่
เล่นดีๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันดีจริงแต่ไปแล้วมันจะเล่นได้ไหมล่ะเล่นไปก่อนเฉยๆแต่พี่ว่ามันจะเล่นได้ไหมล่ะ มันจะไปต่อได้ไหม มันไม่ใช่บอลขยับไม่ใช่บอลเติม
เขาเป็นบอล pressing บอลบอลเคลื่อน
เขาเป็นบอลเคลื่อน
พวกเราเป็นทุกอย่าง
เป็นบอลตีอ่ะ
เขาบอลตีใช่
เป็นบอลยืนตีแล้วไม่ขยับมันเล่นจะเล่น
ยืนตีมันก็เรียบร้อยเลย เข้าระบบเขาเก่งหมด
ขนาดเขาจะล่อแม่เลยเจอขอนแก่น
จะพูดกัน
ไม่เอาอ่ะ
ดีใจสำคัญ
ต้องได้ยิง
พอเจอใหญ่ไม่เอาแล้ว
พวกนี้พวกนี้เคลื่อนไปเคลื่อนเดี๋ยว
เห็นแล้ว แม่งตอนที่นี่ทำปีแล้ว แม่งเคลื่อน ตอนหลังที่เราคุยนะแต่แรกมัน เฮ้ยเออว่ามันพัฒนาแล้ว
นะ
ไอ้ไอ้
ดูรูปก่อนส่งนะบอกก่อน
ลูกดีลูกดี จริงพี่ช่วย
ตั้งใส่ไป
เก่งอย่างนี้จะหนี
ว่า มันเรื่องธรรมชาติ
จานดูรูปก่อน
พอไป
เฮ้ยอาจารย์แล้วมันทำแล้วไงส่ง
โบทอีกแล้วเหรอโบทพอแล้ว
โบทอย่าโบท
ไปหมด
เฮ้ยโบทซ้ายโบทซ้ายไอ้โบทเหนื่อยคนเก็บเขา
ไอ้ตัวไอ้ตัว
ไอ้บิ๊กแบบนี้ ไอ้ฝั่งเอาเหี้ย
สองกัน
เดียว
ครับที่อยู่สิบปี
เร็ว
ที่เราคุยไปยี่สิบปี
ซ้ายว่ะพี่บอก
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนร้อนจมดิ
ขอเป็นคลิปอันนี้ผมขอเป็นคลิป
เฮ้ยจะได้หรือเปล่าจะได้ไหม
ซ้ายผมขอเป็นคลิป
สำคัญ
โอ้
แม่ง
เอาเอามาบ้าน
ไม่กล้า
ผมไม่คัด
เตะด้วย
ฝั่งฝั่ง
เราไม่เอาแต่ไปอยู่ต้องอยู่ต้องสนามวันนี้ผมเอาไปเล่น
เดี๋ยวถึงก่อนเดี๋ยว เต๋เต๋เปล่าเลยเฉย
กูเสียสายตาเลยดูเนี่ย ไม่น่าดู คืออะไรพื้นไม่ดีอ่ะ
ไอ้เต๋วิ่งดิโอ้โห กูคิดว่ากายภาพบำบัด
โบดโบดโบดปืนเลยเดินเลย
เล่นอะไรวะ กูคิดว่าวิ่งบำบัด เอา
ฟัง แล้วเชื่อ อย่า
จับเล่น
ถ้าวันมันมีวินัยมันสั่ง
อืมบอลยังไม่ตายลูกบอลยังไม่ตาย
บอลตายก่อนนะบอลตายก่อนนะค่อยเปลี่ยน
โอ้ย
ไปดี ไปดี
เราอยากให้มันไปสู้ในชั้นมหาลัยมากกว่า
พอเรามันเจอมันไม่ดี
บาสเนี่ยเป็นนี้
แต่มันจะรู้จะรู้แบบเราป่ะ
โอ้ยเราโชค
โอ้ยจ้า
ผมไม่ให้โชคเลย โชคดังเลย
แล้วมันจะเตะจริงแล้วเรามองว่าดีแต่ไปอยู่ต้องดู
ไหวเปล่า
แม่
ที่เขาเขาเรา
ร้อน
เขาหมายเขาว่า
โดนลูกเนี่ย
เด็กเราบางคนมันจะแต่มันปรับ
มันโดนลูกนี้ สองลูก
ดูอยู่ลูกแรกกับลูกสาม
เห็นเห็นเนี่ย เห็นผมนิ่งอ่ะผมนิ่งอ่ะ
เก้า
เนี่ยนั่งอยู่บนของลูกผมนั่งนิ่งเงี้ยนี่หนูโมโหเลยยังโดนลูกเหี้ยเลย
ล้มล้มอยู่ตรงนั้นเลย
ก็ผมบอกแล้วมันก้าวแล้วให้จำไปเอา
มันล้ม
เราอยู่
ล้มอยู่ตรงนั้นเลยสอง
ไม่รู้อะต้องต้องต้องให้เนี่ยต้องให้หัวหน้าพ้นประตูดูอะ
พอเรียกเรียกบอก ไอ้บอก ตัวเล็กไม่ตัวยาว ก้าวไปก่อนแล้วค่อยจำไปไม่ยอมดิ
ไม่ได้บอลเจ็ดคนนะไม่ใช่ประตูเล็กประตูใหญ่เจ็ด เจ็ด
โอ๊ยเว้ย
แล้วก็ล้มเลยเนี่ย
ก้าวไปก่อนแล้วจำไปถึงทุกลูกเลยพี่
มันโดนสองลูกเนี่ยสองลูกมันเก้า
เอาอีก
โอ้ไล่แค่นี้ก่อนนะครับ พอดีมันมันร้อนๆนิดหนึ่งพักก่อนนะครับ
คนเลยนะที่ผมซ้อมมา